คนวันพฤหัสบดีนะครับช่วงนี้ให้คุณไปไหว้พระขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เกี่ยวเรื่องโชคลาภหรือการเงินจะดีขึ้นนะครับรวมถึงระวังอุบัติเหตุปลายเท้าตำแหน่งปลายเท้านะครับถ้าขับรถขับลาก็ระวังอุบัติเหตุนะครับรวมถึงบางท่านระวังจะถูกขโมยถูกหลอกถูกโกงนะครับให้ระมัดระวังเอาไว้นิดนึงนะครับอืม ระวังไว้นิดนึงนะครับ เรื่องของการเงินเงินยังเข้ามาอยู่แต่ก็มีรายจ่ายรออยู่นะครับเรื่องของธุรกิจการงานก็กำลังจะดีขึ้นแล้วโชคลาภมีโชคลาภผลกำไรจากการงานหรือผลผลกำไรจากโชคลาภมีโชคลาภจากการเสียหายก็มีด้วยนะครับโชคลาภจากการเสียหายที่อาจารย์พูดของคนแต่ละวันเนี่ย มันคืออะไรรู้ไหมคือการเคลมประกันด้วย นะครับต้องระมัดระวังไว้นิดนึง เสียหายแล้วก็เกิดเป็นโชคลาภนั่นเองนะครับเรื่องของความรักก็ เรื่อยๆครับอาจจะมีการ หงุดหงิดกับคนรอบข้างบ้างเล็กน้อยนะครับบางทีอย่าไปคุยไปคุยมาเนี่ยไปไปขัดแย้งกันในเรื่องของบุคคลอื่นซะงั้น คนวันพฤหัสบดีที่อาจารย์ดูในระยะนี้เนี่ยให้ระวังเลือดลมนะครับเลือดลมเดินไม่ปกตินะครับให้ทำใจสดชื่นฝึกกำหนดลมหายใจสวดมนต์ให้พระเยอะๆครับกำหนดลมหายใจเข้าออกเยอะๆนะครับเหมือนกับการฟอกลมอากาศนะครับเพราะเหมือนลมมันอั้นในตัวเยอะนะครับต้องระมัดระวังไว้นิดนึงนะครับเลขนำโชคของคนพฤหัสบดีได้แก่สองเจ็ด และห้าเก้านะครับ เห็นเป็นสองกลุ่มอย่างนี้นะครับ